เนี่ยช่วงต้นเกม ช่วงต้นเกมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาพึ่งพาพี่เลย เพราะพี่ทำอะไรเขาไม่ได้
พี่ทำได้แต่ใจพี่ไม่สู้
โอ้โห
โอ้ ยโอ้โห
ตีไม่เข้า
ถ้าเราลุมอ่ะเราทำได้หมดเชื่อหนูสิ
ปัญหาไม่ได้รุมเลย
เออ
ปัญหา ปัญหาเข้าคนเดียวเนี่ยเลย
ตอนที่หนูอ่ะเข้าอ่ะ พี่อ่ะต้องมาช่วยหนูด้วยสองหนึ่งอ่ะยังไงก็ได้ แล้วถ้าเราได้คิวคนแรกนะเราจะได้ตังค์เยอะมากเลยพี่เบิร์ด
ใช่
เรา เราเราจะรวย ฝั่งนู้นทำไมดูเดือดจังวะ
รวย
น้อยหน้าเลย
โอ้ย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  ไอ้เหี้ยตกเตียง
โอ้ยเราก็ตกใจนึกว่าใครยิง
ตัวนี่หว่า ตรงนี้เซ็งไปทำงานอย่างเงี้ย ไปทำงานครึ่งวัน ครึ่งวันทำอะไรนั่งเล่นเกมเพลย์เลิฟ
ดีมาก ไปงานไปทำงานที่เรารักกันเถอะ
อ่ะ พี่ถามว่างานพี่สบายไหมแต่ถามว่าพี่แม่งพี่เบื่อว่ะ มันแบบ
พี่เบิร์ดต้องออกมาเปิดเป็นเจ้าของกิจการตัวเอง
คราวเนี้ย ตอนนี้เบื่อใหญ่เลย
คราวนี้ก็จะไม่มีแรงหายใจเลย
รอพี่ขาแข็งก่อนที่ที่พี่ทำงานทุกวันเนี้ยโดนกดขี่ข่มอยู่ เพราะพี่ต้องเก็บเงินก่อน เพื่ออนาคตของในท้องพี่แอน
ยับเลยนะ
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าเก็บนะพี่
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันไม่ได้เรียกเก็บเพื่ออนาคตมันเรียกเก็บเพื่อข้าวกับ
ฮะ มะนาว
ของกินเล่นขนมเนี่ย
มะนาว
ได้ดีพียัง
อ๋อทิ้งเลย
ยังเลย ได้แต่เอ็ม
<laughs>
เราจะใช้ดีพีคู่
อะไรเขานะ มะนาวมะนาวอะไร
พี่แอนชูมะม่วง พี่ก็ คือในหัวพี่อ่ะ คิดว่าเออ พี่กินมะนาวไปไงมะนาวกับขิงใช่ไหมแต่มันเปรี้ยวพี่แอนเขายกมะม่วงให้ แล้วในสมองพี่อ่ะ มันว่ามันเปรี้ยวไง อยู่ในปากอ่ะคือมะนาว พี่ก็เถียงพี่แอนมะนาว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 
อ่ะ
มะม่วงมะนาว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  เหนื่อย เฮ้ยบอทมันยิงกันเลอะจริงๆเว้ย
เออ คนนี้เบอร์หนึ่งไปแล้วพี่
โอ้ยอยู่นู่นเหรอ
อยู่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องอุ่นน้ำไง ระวางไว้
แล้วอะไรจะเร็วเท่าผัวหนู
แม่งอยู่นู่นนู่นน่ะ
เดี๋ยวมันตายมันก็ร้องโอยเองแหละ
เอามาเติบโต
จะเติบโตหรือกดใหม่
เค ดี พี ได้ยังเหรอ
ยังเลยจ้ะ
เนี่ยกำลังจะได้ เอาแล้วเอ็มยี่สิบสี่หรือเท้าเนี่ย
กระโดดลงไปเดี๋ยว กระโดดลงไปให้
นู่นไอ้เหี้ยกูยิงอยู่ โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาต่อยตรงหน้ากูเนี่ย
<laughs>
ไม่รู้มึงยืนรอกู โถ่เอ้ย
กูยิงอยู่แม่งวิ่งมา ต่อยวูบตรงหน้ากูเนี่ย
ต้องมึงรอกู
พี่ใช้ เอ็ม โฟร์ ป่ะ หรือพี่ได้แล้ว อ่ะ อ่ะ ถามก็ไม่ตอบ
กำลังนึกอยู่เออใช้อยู่
ฮะ
โอ้ยมึงใช้อะไรมึงยังต้องนึกอีกเหรอ ถามว่ามึงได้หรือยัง เอ็ม โฟร์ อ่ะห่วย
ได้แล้ว
โอ้โห
เปรี้ยว
ของอยู่ในกระเป๋าแท้ๆยังต้องมานึก ชิบหาย
เปรี้ยวอยู่ มะนาวบอกไปเลยมะนาว
ตั้งใจของอยู่
เอ้ยก็บอกมะนาว
Awesome. Awesome. Thanks. Thanks.
อืมก่อสร้างแตกมาเลย
จริง ทำไมไม่ยิงขา
อ้าหมวกสามยังอยู่ อ่าไม่มีใครเอาหมวกสามแล้วหนูได้แล้วนะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหมือนกัน
หมวกสามมีอยู่ในเนี้ยเอาสิ เอาแล้ว
ตอบไหม
พอได้แล้ว
Awesome. Awesome.
เราเก็บยามาตั้งห้าอันใครไม่มียาใหญ่มาเอานะสิเราทิ้งสองอัน
I got supplies. I got supplies.
ทำเบนซ์หมดเลย
มียาใหญ่อยู่สองหายาน้ำเอ้ยลืมซื้อยาน้
ตาใหญ่เอาพวกสามสี่อัน
ยาใหญ่ต้องเอาสามอันที่ยังเอาอยู่
ำอีกมีตังค์เหลือป่ะ
ไม่รู้
เอาอะไร
เอาซื้อยาน้ำยาน้ำมาเผื่อหน่อยเลย
อยู่ตูดเนี่ย
อืมอืมอืม
กูให้
วงบีบแล้ว วงจิตตูดละมา ใครใส่กางเกงแดงมา อ๋อพี่เบน
หมวกสาม หมวกสามสองอันใครเอา
ไม่เอา
เราอยู่แถวนี้ก่อนไหมรอพวกเข้าวง แล้วก็โล่โล่ตัวมัน
อืมคุยอย่างอัดหน้ากูอีก
นู่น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 
แต่กูโยนให้อีกอันแล้วน่ะ ตายแล้วอ้วน
ไม่ทำไมเรายิงคนไม่มีทางสู้อ่ะ
การสู้แล้วเราจะสู้ทำไมอ่ะ
ทำไมเราเป็นคนไม่ดี
แม่งชอบสู้กลับ
อืม
งั้นงั้นเดี๋ยวให้เก๋โดนยิงแล้วกัน โอเค เอาเก๋ไปบังกระสุน
พี่ยิงมันเลยพี่เต็มที่เต็มที่ไม่เป็นไร
ซุบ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  ไม่โดนกูเลย
บอกเลย
เก๋บอกเข้าเข้าหนูทุกเม็ด
<laughs>
เหมือนวันนั้นอะสวยความยิงเหี้ยวะยิงไม่โดนกูเลย
มีคามีคา
เข้าหนูทุกเม็ดเลยพี่
Thank you thank you
คิวมัด ตัว
ไม่มี
ตัวนะ
อืม
ใครยิง แต่ใครยิงวะ
นู่นนู่นนู่น
Marked a location. Marked a location.
เราต้องเข้าวงนะ
อืมตกใจ
หนูหนู หนูไปรอในวงแล้วกันนะ
มันลูกเข้าวงกันแล้ว
หนูไปรอในวงแล้วกัน
เจอกันในวงนะ
อืม
ตอนในวง
สีแดง
อืมแกไป
สีแดง
เออ
แดงนักสู้
ไปบ้านนี้ก่อนเก๋ไปบ้านนี้ก่อน แดงเป็นนักสู้
แดง แดงวงวงชนตูดแล้วแดงเลย
แรงนะ
ยืนงงวงชนตูด เออฉายานี้ดีว่ะ ยืนงงวงชนตูด
<laughs> เนี่ยจะยากอะไรนะอย่างนี้ดีดังดีดีทั้งนั้น
เราขึ้นประตูประเตียกันลื่นๆเราขึ้นไปตรง hospital ตรง
ไปวงเข้าวง ไปวงไปวง
ตรงตรงขายของอ่ะ
มันมันมันเห็นคนวิ่งนะพี่
Watch out! Watch out!
อ่าอ่า
ระวังด้วยนะ เมื่อกี้เห็นแวบ
ครับ
อุ้ยอุ้ยข้างหน้า
เฮ้ยได้ไง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน นั่นไงบอกแล้วไม่โดน
หายเป็นตัวเลย
ไปล้มไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหม
โอ้ยเย้ย
อืม เบนแป๊บนึง คานมานะเดี๋ยวปาระเบิดควันให้
นี่มีว่ะ
คานมาคานมา มาลูกมา มาลูกมา มาเร็วลูกเร็วเร็ว เออ
อืมวงมาอีกอะ
จะทิ้งแล้วนะ ที่ต้องออกขวาพี่เบนวิ่งขวาออกเลย
Watch Awesome.
ตามเบิร์ดมา
Awesome. Awesome. Awesome.
ไปซ้าย
เออเออนั่นแหละ <laughs> กูไม่น่าอยู่ใกล้พี่เบิร์ดมากเกินไปเลย
ใกล้ฉันไป แต่ไปนั่นน่ะเห็น
แม่งขาปั๊บเลย
Awesome. Awesome.
ตาม
เบนรอดหมดใช่ไหม
เหลือสองตัว
เย้
อ้าว
อ้าวชนะ
ตายเฉยมันหนีวงมันตายวงวาย
We're the best.
ไป
We're the best. We are number We are number one.
ดีๆก็ได้ที่หนึ่ง อะไรวะ อยู่ดีก็ได้ที่หนึ่ง
จะปาร์ตี้ปอ
โอ้
ติดเป่าอีกแล้ว
ยังไม่ได้ออกกำลังอะไรเยอะเลยโอ้ย นะ ยาให้พี่เพนพี่เพนลม
ประกาศเลย
โดนให้เป็น
เออโยนให้พี่เพนพี่เพนลม
อืม
โดนได้ไงวะ
<laughs> รู้ จะได้มันลุมกระหน่ำยิงหนูหนูหลบซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ไม่ให้มันโดน
ไม่รู้จะติดหรือเปล่า
หนูว่าพี่เบนไปแล้วแหละ